4เลขบ้านเรา
เมื่อนี้ปู่ไปใส่แล้วเนาะมื้อนี้แม่หอมไปใส่เนาะมื้อนี้
มื้อนี้ไปบ้านเตาไหครับผม
ไปบ้านเต่าไหที่
ครับ เขาเพิ่งออกไปให้โดน <laughs> แล้วก็นี่สิเป็นเลขไอ้บ้านแม่คู่เนาะ
เอาลองอธิบายสู่ฟังนี่คือหลายพูดแต่เรียกจะอันใดเด้
98นี่เลขอันบ้านแม่คู่นี่แหละครับ
โอ้ 98คือเลขบ้านแม่คู่
ที่ว่า ครับปู่อยู่ที่ไหน
หอมหวน
ครับปู่อยู่ที่ไหนวะ <laughs> เลขผมก็นำเลขกันเนี่ย
บ่โอ้ ปูว่าปูอยู่ที่ไหนวะที่
ครับ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่
ครับ
ซื้อเลขตัวนี้ไว้
ครับที่นี่ที่ไหนบ่แล้ววะ
บ้านเลขที่98
เอามันเอาถือข้างบ่แล้วโอ้ยเดี๋ยวมันถือข้างว่าอยู่ มันก็บ่ขึ้น
ครับผมมันคือว่าเห็นเบิดเนาะนี่ที่
ว่าอยู่ <laughs> ครับผมอันนี้เลขอันที่
นี่เด้
หอประทับของอันของ
ครับผม ปูมาปูว่าจังไดเนี่ยมื้อเช้าเนี่ยเสี่ยเอกลองเว้าสู่ฟังหน่อยเพียง
แม่ครู่เรา ไอ
สู่
้
FC เฮาฟังหน่อย
หลวงพ่อคำพะเนียงเรามา
โอ้มื้อเช้านี่
วัดเททองครับผม
โอ้ปูวัดเทท่องเพิ่นมาปูเทท่องเพิ่นมา
ครับ ครับเอาเหรียญมาให้10,000เหรียญ ใส่ไหมา ผมยกจนปวดหลัง <laughs> เหรียญ
โอ้เหรี ยญไอ้หลังแตกนี่บ่
ครับหลังแตกเพิ่งไปสวดมาสดๆเลย
โอ้เพิ่นสวดแล้วเพิ่นเลยเอามาส่ง
ครับผมสวดแล้วสดๆเลยเอามาให้มาส่ง
หลังจากที่เอามาส่งแล้วเพิ่นจังได๋ค่อยได้ปล่อยเลขมื้อนี้บัดนี้
ไอ้ พอส่งเสร็จปั๊บปู่เพิ่นก็กลับเนาะ
ครับ
ก็เลยขึ้นไปถามปู่มันก็น่าดอกเลขมันสิเคลื่อนบ่
ครับ
แล้วเลยมาบอกกัน893นี่แหละ ตรงกันเป๊ะนี่ครับนี่ก็ใบนี่893นี่
ครับผม เมื่อนั้นนี่เฮาสิมาเท้าความย้อนหลังกันว่าเสี่ยเอกนี่ซื้อ93ก่อนปู่สิบอก
มือแรกๆเลย
เมื่อแรกๆ
เลขออกปั๊บไปนำเลย
เป็น
<laughs> หลวงปู่มาหา
หั่นละแม่นฝันต่องวดนี่ฝันว่าจังไดคือได้หยิบ93แต่ก่อนนั้นผมได้มาถ่ายทำอยู่
ครับ
นะแต่ว่าเฮายังบ่ได้ถามกันว่าฝันว่าจังไดก็ผมลืม
ปู่ขี่รถมาหา
ครับ
อันเรานั่งรถแดงนี่ละมาบัดนี้ไปเมืองไทยรถปู่เด้อซั่น
ครับ
ใส่ซื้อตัวกลับมัน
ฝันแม่นบ่
ฝันครับผม
ในฝันเนาะ
ครับในฝันวางสิแหละเลยว่า ตัวกลับก็สิเป็น93ตัวปูนดอก
ตัวกลับก็สิเป็น93
แม่นครับ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่หยิบลอตเตอรี่ตัวนี้ไว้
ครับประมาณ100ใบนี่แหละตัวนี้
แต่เฉพาะตัวนี้เสี่ยเอกนี่จัดไป100 ใบ
ครับมั่นใจตัวนี้ตัวเดียวเลย ตัวใด
93นี่
ก็ว่าสนใจบัดนี้
93แต่อยู่นี่ก็ร่วมหลายใบแล้วที่ครับนี่
ครับ
เนาะ
แล้ว23ก็มีแต่ว่าบ่ได้เอาลงมา
ทั้งเบิดตอนนี้เสี่ยเอกซื้อตัวใดไว้เนี่ยเอาไอ้ร่องให้แนวทางเนี่ย
23นี่ ครับ23นี่คือยอดต้นเงินแล้วก็มาถวายวันที่23
23คือยอดต้นเงิน
ครับ
มาถวายวันที่ 23อ่ะเอาแน่ๆว่า
ครับ
เสี่ยเอกหยิบ23
ครับ
นะครับ
ยอดเงินของผมก็คือ 23,084 บาท
23,084 84ซื้อไว้ไป
เรียบร้อยแล้ว <laughs> จัดแล้วแต่เขามาส่ง
84ก็จัดแล้วครับพ่อพี่น้องครับ โอ้สั่งไว้แล้วเรียบร้อย
<laughs> สั่งไว้แล้วครับผม
แล้ววันนี้ก็มา ให้ว่ามี23 84แล้วมีอย่างอีกครับ
23 84 93
93
ครับผม นี่แล้วก็8แล้วก็
กับ 98
98นี่คือเลขหอของปู่นี่แหละก็เลยซื้อกันไว้
โอ้ ครับผมแล้ววันนี้เสี่ยเอกหนักโดยเฉพาะหนักนี่หนักตัวใด
93เลยครับตัวเดียว
หลายนะ93 เลย
ตัวเดียวเลย
โอ้ 93 ตัวเดียว
<laughs> มั่นใจแฮง
มั่นใจว่าเลขจะออก 93นี่ก็คือเสี่ยเอกนะครับลางคนก็มันที่สงสัยว่าเสี่ยเอกเป็นไผเสี่ยเอกเป็นลูกแม่คู่หอมหวนนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผมลูกชายคนแรกเหมือนคนที่สองครับ
คนแรกเลยครับ
ลูกชายคนแรกของแม่ครูหอมหวนนะครับ
ครับลูกชายกก
ครับผมแต่ว่าโดยส่วนมากแล้ว ถือต่อกันมาจากงวดแล้วได้ยินข่าวว่าเสี่ยเอกถือมาตลอดเด้
6 งวดครับ
6 งวดเนาะ
ครับถือมาตลอดถือตั้งแต่น้อยๆตอนแรกบ่เล่นหลาย
โอ้ตอนแรกบ่เรียนหลาย
ครับพอได้เงินเราก็มาสะสมเราก็ซื้อไปเรื่อยบัดนี้
ให้ว่ามีปืนแล้ว
แม่นมีปืนแล้ว
<laughs>
<laughs> จนได้ซื้อทองซื้อหยังใส่หั้นล่ะถูกดีหลาย
ครับปืนในหน้าที่นี้บ่แม่นปืนยิงกันนะครับคือมีอาวุธแล้ว
<laughs> มีอาวุธไว้ถ้าซื้อแล้ว
มีอาวุธแล้วนะ แล้ววันนี้ หลังจาก ถือมา6 งวดงวดนี้ก็ถือว่ามั่นใจเป็นกรณีพิเศษคือ93นี่
93ครับหนักตัวเดียวเลย
หนักตัวเดียวเลย
ครับ
บัดนี้ที่นอกประเด็นไปจักหน่อยบัดนี้เป็นจังได
ครับว่า
เสี่ยจวนเล่าว่าจังไดเสี่ยจวน
เสี่ยจวนนี่ เราสิไปทางหยังเกาะ
28
28
เพิ่นได้มากเลยเลข28ครับ
บ่ฝัน
เราฝัน <laughs> ความฝันเรา
โอ
มาสัมภาษณ์วันมาก่อนนี่นะ
้ โอ้
ถ้าเน้น 28
ครับ
เพิ่นได้28
ครับผม บ่คือกันเนาะอันนี้เราสิมาของเรา
ครับผม
เราก็ถือมาสูงวดคือกัน
ครับผมใบให้สวยๆจักบาทนะครับเสี่ย
93โซ
เฮียเอกนะครับหรือเสี่ยเอกนะครับ
มันอยู่ทางไหนล่ะ
ลูกชายแม่หอมหวน
โอ้
เมื่อนี้ก็ได้โชว์ลอตเตอรี่นี่เป็นอีกแค่เสียว
แค่เสียวนะ
เดียวแค่นั้นครับที่นำมา ให้ชมมื้อนี้นะครับล้วนแล้วก็เป็นเลข93ล้วนๆนะครับ
ครับผม ครับ
นำมาให้เบิ่งเสียวเดียวเท่านั้นที่เหลืออยู่บ้านอีกเป็นกือครับพ่อพี่น้องครับอีกเป็นกือ
ครับผม
คันออก93นี่ว่า
สิได้สร้างนั่นหลายอย่างอยู่ที่ว่าคิดไว้สิเฮ็ดให้ปู่
ครับผมให้ว่าเป็น ได้เฮ็ดได้สร้างกันน่าดูเลย
ครับสร้างนำปู่มาตลอด
ครับผม
ก็เลยถูกตลอดเลข
ครับผม
<laughs> แต่กี้
บัดนี้ที่ขออนุญาตได้ ถามไปฮอดแม่สมพรเนี่ยบัดนี้
แม่สมพร
เราว่าจังไดเนี่ยแล้วเรามักตัวใดเนี่ย
บ้านเลขที่เราล่ะ
บ้านเลขที่เล่า
884
เป็นหยังที่ไปที่มาของบ้านเลขที่เล่านี่ปู่เพิ่นว่าจังไดเนี่ย
ปู่ว่าไปเมืองอันบ้านแม่สมพรเด้อมันตรงกันล่ะกับของเสี่ยเอก
โอ
ครับยอด้ต้นเงินของผม มันตรงกัน
ปู่มาลงแล้วปู่เลยบอกว่าไปเบิ่งบ้านเลขที่แม่สมพร
แม่นครับ
ตรงกันนั่นล่ะกับเลขเสี่ยเอกซื้อว่าซั่นบ่
ครับไอ้เลขไอ้ยอดต้นเงินผมของผมผู้เดียวนะ20,000กว่า
ครับผม
ลงท้าย84 บาทลงท้ายนะ
ลงท้าย84 บาท
<laughs> ครับผม
โอ
และที่มาของอันเลข84
้ ครับผม
ที่คนถามมาหลายแล้วบ้านเลขบ้านแม่สมพรตัวใดนี่แหละมาเฉลยให้มื้อนี้แหละ
ครับผม เดี๋ยวครับเลขบ้านแม่สมพรตัวใดก็เสียเอก
884
884 มีทับบ่ที่นี่
ครับ บ่มีทับครับ
บ้านเลขที่ของแม่สมพร884ให้ว่าแม่สมพรก็จัดหนักอยู่บ่ค่อยเดะนี่เนาะ
ครับเราก็สิบ่นำแล้วบ่ <laughs> ทางปู่ว่าตัวใดก็ตัวนั้นล่ะตามปู่
84 84บ้านเลขที่884
ครับ เลขสวยงามมันตรงกันมันเลขมันสิบ่ไปไสดอกมันสิวนอยู่
84บ่
ครับ 84
เอา 84เป็นเลขบ้านแม่สมพร
ครับ
ตกลงมีเลขจักตัวนี่มีเลข4 4 4หาง4คู่บ่เหรอ
ครับก็มีเลขตัวนี้
93
93แล้วก็98 เลขหอห้องของปู่อัน
98 ครับ
98นี่แหละ
มี98มี93แล้วก็บ้านเลขที่แม่สมพร 84แม่นบ่
ครับผม แม่น84 84ก็เป็นยอดเงินของผมพร้อมลงท้ายได้84
โอ้มาเป็นเลขไอ้ยอดต้นเงินที่เสี่ยเอกเอาไปถวายทั้งไหน
บาท ไอ้มันนี่แหละมาขึ้นหอยปู่ว่า
โอ้มาขึ้นหอให้ปู่
วันที่32ก็ที่เว้ากันไปแรกๆเลย
โอ้วันที่ 32
นั่นแหละ เอาอย่าไปร่วมกับไผเด้อบักเสียเอกเสียเอก
<laughs> วันที่32ที่
ครับ ก็เลยได้ไปถวายน้ำวัดนี่แหละ
ฮะ ครับผม
ครับก็ได้เก้ายอดร่วมกันก็90,000 กว่าวัดโนนจำปาก็ได้
ครับผมหลังจากหยิบลอตเตอรี่ ชุดนี้มานี่หลังจากหันมาฝันอีหยังบ่ครับเสี่ยเอกครับ
บ่ฝันเลย
บ่ฝันเลย
<laughs> ครับ
ให้ว่ามั่นใจแล้วว่าเลขเข้าวันต่อไปเนาะ
มันว่าเข้าแล้วล่ะว่าซั่นปู่เลยมาบอกมื้อนี้แฮงมั่นใจบัดนี้
ปู่มาบอก93มื้อนี้เห็นบ่มื้อเช้านี่เห็นบ่
ครับ
เพิ่นบอกเป็น3ตัวบ่ปู่
บอกเป็นนี่
3 ตัวบนบ่
3ตัวบนครับ
เพิ่นบอก2ตัวล่างนำบ่
ตัวล่างอัน ไอ้ที่ผมบอกได้84
โอ้เลขล่างเป็น 84ก็ตรงกับบ้านเลขที่แม่สมพรแม่นบ่
ครับ 84 ครับผมแม่นครับตรงกันเป๊ะเลย
แล้วก็ ตัวบนนี่เพิ่นให้3ตัวตัวใดก็ย้ำให้อีกจักเที่ยแหน่เสี่ยเอก
ตัวบน9ยังก็89 893 893 ครับผม 3ตัว
893นะครับผู้ชมครับ 893นะครับ
ครับ แล้วก็มีมันมีอยู่แล้ว893ในนี้มีอยู่
ครับ893นะครับ
นี่เด้893
3ตัวบนให้มา893 ส่วนตัวล่างให้มา84นะครับ
ครับตัวนี้แหละ ครับผมของมือนี้เด้เนี่ย <laughs> เราบอกมื้อเช้า
อ๋ออันนั้นตรงๆเลยตัวนั้น893เลยตัวนั้น
แม่นครับตรงๆเลยครับ
โอ้เปลี่ยนตรงๆเลย
ตรงๆมี2ชุด893
292 893ให้ว่ามีอยู่ไสเสี่ยเอกกว้านซื้อเอาเบิดแล้วเดี๋ยวนี้หาบ่มีแล้วเลข93อยู่ในแผงนี่
ครับ ครับ
ครับ
<laughs> ซื้อเบิดแล้ว
จังใดก็ขอบคุณหลายเสี่ยเอกหลายๆครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณเสี่ยเอกหลายๆ จังไดมื้อนี้เฮาก็ได้ความกระจ่างด้านตัวเลขนะครับเดี๋ยวจังไดผมก็สิขอสรุปอีกที่นึงนะครับว่ามีเลขตัวใด
ครับผม
ผมจะขอสรุปอีกที่นึง
ไอ้ท่านจะได้เหรียญบูชานี่ก็คือ เบอร์โทรผมเด้อ 0ครับ 0หาอยู่หาบ่เห็นมั้ย
เบอร์โทรเสี่ยเอก มีเบอร์โทรโชว์บ่ล่ะเสี่ยเอก บ่
<laughs> ที่ไปเขียนไว้บ่
หารถครับหารถคาเทียเพิ่นอยากบูชาเหรียญน้ำเสี่ยเอก
เอาปากกามาเขียนด้วยปากกาไงบ่
เดี๋ยวผมก็สิสรุปตัวเลขให้เพิ่นสักก่อน
สมมุติที่เขาเขียนไว้ไหม
อ๋อใช่ล่ะ
ชิ
อืม อันนี้ผมจะขออนุญาตสรุปนะครับพ่อพี่น้องครับ ขออนุญาตสรุปทีมท้ายไว้นะครับสำหรับตัวเลขของ ปูที่ให้เมื่อเช้านี้ เนาะ
ครับ
เพิ่นให้893นะครับ893เป็นเลขปูให้เมื่อเช้านี้ก็มาตรงกันครับ ตัวเลขฝันต่องวด ของเสี่ยเอก นะครับแล้วก็มา เป็นตัวเลข ที่บ้านแม่สมพรปู่ก็บอกว่า ให้ไปเบิ่งเลขบ้านแม่สมพร
ครับ
กับพอดีเป็นที่มาของ48ถึง84
84ครับผม
84เป็นที่มาของ 84นะครับ
อยู่เด้อ ไปลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่เป็น
84เนี่ยปู่ก็มาให้เลขล่างอีกเป็น84ก็ไปตรงกันกับเลขที่บ้านแม่สมพรนะครับอันนี้ก็คือสรุปสู่กันฟัง
ครับ
มี9384แล้วก็มีเลขหอห้องปู่ชีพขาวนะครับ
ครับ
ก็คือบ้านเลขที่หอประทับปู่ชีพขาวนี่998นะครับก็เป็นที่มาของเลข98นะครับ
ครับ
แล้ว23บัดนี้ เป็นเลขยอดพระป่าแม่นบ่
สอง ยอดพระป่าแล้วก็วันที่23
เลขยอดพระป่าแล้วก็เป็นวันที่23ด้วย
ครับ
วันที่32
วันที่32ที่เราว่าล่ะ
วันที่32เอา32โอ้นี่เด้
มันบ่มี มันบ่มีก็เลยได้กลับมานี่แหละ
โอ้มันบ่มีก็เลยได้กลับมาเป็น 23นี่นะครับผู้ใดมีโอกาสได้ติดตาม
ครับผมที่ปู่เพิ่นเว้าไว้ล่ะ
คลิปทางช่องนะครับกะสิรู้อยู่ว่าปู่เพิ่นเว้าจังไดเพราะว่ามื้อนั้นได้มาปู่เพิ่นเว้าออกผ่าน
แม่น
สื่ออยู่มื้อนั้นเนาะ
แม่นครับผม
ว่าเป็นจังไดเอ้า
ครับ
จังไดก็ สำหรับในส่วน ผู้ใดอยากรู้เลือกตื้นลึกหนาบางไปก็นั่นนะครับเบอร์โทรเสี่ยเอกโทรหาเลยครับ
โทรหาได้ครับ
ถามเลยครับ
ถามได้เบิดโทรมาเลยครับผม
นี่ครับโทรมาถามเสี่ยเอกเลย
แคปหน้าจอไว้แอดไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ
ครับผม
แคปหน้าจอไว้เลย
โทรถามเสี่ยเอกเลยนะครับสำหรับ
ครับ
เบอร์โทรเพิ่นนะครับโทรถามว่าแน่ใจตัวใดเน้นตัวใดอิหยังก็ถามได้
ถามได้ครับ
ทุกกรณี
ครับโทรมาเลย <laughs> ครับ
ครับ ครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนเสี่ยเอกเท่านี้ครับขอบคุณหลายๆคัรับเสี่ยเอกครับ
คร บสวัสดีครับ